สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ใน spookpuii channel นะคะ วันนี้พี่ก็อยู่ในเกม Natural Disaster Survival นะคะ ก็แปลเป็นไทยคือ ภัยพิบัติธรรมชาตินะ เราต้องเอาตัวรอดจากภัยพิบัติธรรมชาติ เราไปเริ่มดีกว่าว่าเกมนี้จะเล่นยังไงสำหรับพี่นะคะ พี่แนะนำนะ ก่อนเริ่มเกมมันจะมีโจทย์ให้เรามาว่าเราต้องทำอะไร หรือภัยพิบัติธรรมชาตินั้นมาจากอะไร ให้เราอย่าเพิ่งรีบขึ้นไปที่สูงนะคะเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า จบไปแล้วกับภัยพิบัติตาที่แล้วไป แล้วก็มีสถานที่สูงๆนะคะ ประมาณนี้เลย ภัยพิบัติธรรมชาติ โอเคค่ะ เราก็มาดูนะคะว่าโจทย์ให้ความโอ๊ยเสียงดังมาก มากจริงๆ โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงนี้นะ ภัยพิบัติทอร์นาโด ระวังทางหน่อย คืออะไรอะทอร์นาโด ระวังทางหน่อย เราดูตรงนี้นะคะคำเตือน ก็คือเราต้องดูว่าเราจะต้องทำยังไง ประมาณนี้ค่ะ โอ้ยระวังเศษซากกระเด็นนะคะ คือเราจะมีเลือดนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนก็จะเหลือเลือดประมาณนั้น บางทีถ้าเราไม่ตกจากที่สูงเกินเราก็ไม่ตายเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะหนีมาอยู่มุมนี้นะคะ เพื่อนทุกคนก็จะหามุมค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราจะรอดไหมเนี่ย เอาไงล่ะ ทำไงดี หามุมอยู่ไหมมุมแบบนี้น่าจะดีกว่า เราก็รอไปนะคะ ก็จะใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งในการจบด่านด่านหนึ่ง มันก็แบบว่าเราต้องเอาตัวรอดในด่านนี้ไปให้ได้ แล้วเพื่อนนะคะ คนที่เสียชีวิตก็จะไปอยู่ตรงนู้นเลยค่ะ ตรงที่เราเกิดนั่นเอง ก็จะทำนองนี้ค่ะ ด่านนี้ทอร์นาโดเหรอ อ๋อ ทอร์นาโดพายุนี่เอง มันเป็นพายุ ชื่อทอร์นาโด โอเคค่ะ พี่พอจะจำได้แล้ว เราก็จะทำการหนีพายุเห็นไหมคะ นั่นค่ะ พายุก็จะหมุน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 แบบนั้นเลย แบบนี้พี่บอกเลย ไปอยู่ข้างล่างดีกว่า ชึบชึบชึบ ถ้าพายุมาทางไหนเราก็หนีไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ พายุมาทางนั้น เราก็หนีไปอีกทางนะคะ จบแล้วค่ะ กับด่านที่หนึ่ง ก็คือนี่คือรายชื่อผู้รอดชีวิต แล้วพี่ก็คือหนึ่งในนั้น ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็ไม่มีอะไรนะคะ เราก็รอด่านต่อไปได้เลย มันลุ้นดีค่ะว่าเราจะเจออะไรหรือเจอแบบไหนนะคะ ประมาณนี้เลยนี่ก็คือเศษซากจากเมื่อกี้ ต่อไปจะเป็นอะไรนะ โรงเรียนให้ อันนี้ก็คือเป็นสถานที่นะคะ คือโรงเรียน ตอนนี้นะคะ เราก็อย่ารีบพึ่งขึ้นไปไหนนะคะ พี่บอกแล้วเราต้องรอดูโจทย์ก่อน โจทย์คืออะไร บางทีตึกถล่มแบบยังไงอะแผ่นดินไหวอย่างเงี้ย ถ้าเราอยู่ข้างบนน่ะมันเสี่ยงนะคะ นี่ก็จะทำการคุมแบบนี้ข้างบน ก็คือเหมือนเริ่มนับเวลาถอยหลังแล้ว ว่าคืออะไร เราต้องคิดให้ทันนะคะ ว่าคืออะไรเอ่ย วินี่คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรทำไมหน้าจอเราเป็นแบบนี้ล่ะ หิมะเหรอคะ หิมะไหม โจทย์เราอยู่ไหนอะทำไมคำเตือนเราไม่มาเลยอะ ทำไมเพื่อนเหลือเลือดแค่นั้นนะ พายุทราย หลบวัตถุบิน อ๋อ เราต้องหลบวัตถุที่บินนะคะ อุ๊ย พายุทราย แล้วเราจะไปหลบตรงไหนได้ล่ะ เราจะไปหลบตรงไหน ตอนนี้เราอยู่ในบ้านเรายังได้เห็นทรายเลยนะคะ นี่เราก็มาหลบหามุมหลบก่อนดีกว่า แล้วก็มุมหลบแล้วก็มุมพร้อมที่จะหนีได้นะคะ ประมาณนี้เลย อุ๊ย โอเค มันแย่มากเลยนะ ลองหลบมุมนี้ดีกว่านะคะ ก็แต่ละด่านจะไม่เหมือนกันนะคะ อย่างที่พี่บอก เพื่อนมาหลบมุมเหมือนกัน <laughs> ให้ตายเหอะเพื่อน ทำอะไรกันเนี่ย ก็จะทำนองนี้ ใครที่ชอบความท้าทายแนะนำเลยค่ะเกมนี้ โอ้ย เราต้องมาลุ้นอีกว่าเราจะเจออะไรอีกประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็หลบกับเพื่อนกันค่ะ ซึ่งเพื่อนก็ไม่รู้จักกันค่ะ ก็มาหลบด้วยกันได้ค่ะ ประมาณนี้เลย หลบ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 ไปนะคะ หลบหลบหลบ เราจะไม่เสี่ยง ถ้าตรงนี้เราปลอดภัยแล้ว เราจะไม่เสี่ยงเดินไปที่อื่นนะคะ เพราะบางทีเราเดินไปเราตายได้เลยนะคะ ทำนองนั้นเลยค่ะ เราก็รอเวลานะคะ นี่คืออะไรอะ กลมๆอะ กลมๆนี่คืออะไรอะ โอเค ผู้เหลือรอดชีวิตจากด่านนี้ก็เยอะพอสมควรนะคะ น่าจะเกือบทุกคนนะคะ ประมาณนั้นเลยค่ะ ถือว่าด่านเมื่อกี้ไม่ได้โหดหรือร้ายแรงมาก อุ้ย บ้านคือแบบเสียหายหนักมาก เห็นไหมคะ พายุทรายเข้ามา โอเคค่ะ เราก็ไปด่านต่อไปดีกว่าว่าเราจะเป็นเช่นไรต่อ สำนักงานแก้ว โอเคค่ะ อย่างที่พี่บอกนะคะ เราต้องดูก่อนนะคะ ว่าภัยพิบัติธรรมชาติครั้งนี้จะเป็นอะไร อย่าเพิ่งรีบไปนะคะ วันนั้นเราจะแย่กันนะคะ เราจะตายกันหมดเลยนะ คนนี้ก็จะเป็นเพื่อนพี่ในเกมนะคะ แอดมา เนี่ยค่ะ แต่พี่ก็ไม่รู้นะว่าเขาคือใคร พี่ก็เป็นคนอัธยาศัยดีค่ะ ใครแอดมาพี่รับหมดเลยค่ะ <laughs> ก็จะประมาณนั้นนะคะ ก็คือดีนะ แอดเพื่อนมาเยอะแบบ เราไม่มีเกมเล่นวันไหนเราเบื่อ เราก็ไปเล่นกับเพื่อนได้ ต่อให้เราไม่รู้จัก เพราะเพื่อนแต่ละคนน่ะจะมีเกมที่แบบไม่เหมือนกันนะคะ อยู่ในบ้านฝนกด ฝนกดเราต้องรีบอยู่ในบ้านนะคะ เฮ้ย ฝนกด ฝนกด โอเค ตอนนี้เราก็หลบเข้ามาในบ้านสำเร็จแล้วนะ อุ๊ย เหมือนจะพังด้วยอะ พื้นที่ข้างบน เอาไงล่ะ เราจะรอดกันไหม คือตรงเนี้ย ตรงที่จุดเราอยู่อ่ะ คนเยอะมากเลย ถ้าตายคือตายหมดเลยนะ พี่บอกเลย เพราะมันชอบมีอะไรถล่มลงมาด้วยอะค่ะ ประมาณนั้นเลย โอ้ เราจะรอดกันไหม เรามาดูกันดีกว่า ให้ตายเถอะ เห็นไหมคะ แบบหล่นมาไม่หยุดแล้วอะ ถ้าเราโดนอะ เราต้องดูนะ มันจะเป็นแผ่นสีเขียวก่อนที่มันจะหล่นใช่ไหม <coughs> บอกเลยเพื่อน ถ้าตายเราตายกันหมดเลยนะเพื่อน หล่นมาไม่หยุดเลยข้างบนน่ะ เฮ้ย เอาจริงดิเพื่อน เราจะรอดกันไหมเนี่ย <laughs> ต่างคนก็ต่างรอจนให้จบด่านไปอะค่ะ อุ้ยถล่มไม่หยุดเลยอะ ตรงเรามันจะรอดไหม โอเคค่ะ ในที่สุดเราก็รอดมาอีกแล้วนะคะ เฮ้ย เรารอดหลายด่านมากเลย มันเป็นอะไรที่ฟุกไหมเนี่ย ใช่ไหม เราฟุกเหรอ ประมาณนั้นเลยค่ะ ไหนขอดูหน่อยสิ เมื่อกี้นั้นคืออะไร เห็นไหมคะ จากตึกสูงๆ ถล่มลงมาหมดเลยค่ะ อย่างที่เราเห็นเลย พี่เลยแนะนำเราจะไม่อยู่พื้นที่สูงๆนะคะ อันนี้เราเจอจรวดอีกแล้วนะคะ ก็พื้นที่ก็จะเหมือนเดิมนะคะ แต่คือภัยธรรมชาติจะไม่เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวพี่จะขึ้นไปทางนี้ดีกว่า พี่ถนัดทางนี้นะ เพราะตรงหนูน่ะ พี่เคยขึ้นไปนะใช่ไหมคะ แล้วน้ำท่วม ให้ตายเหอะพี่ตาย โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่จริงใช่ไหมคะ ถ้าเป็นตึกสูงๆใช่ไหม แล้วน้ำท่วมอ่ะ พี่นึกว่าพี่จะรอด ไม่ใช่ ดินมันสามารถทรุดแล้วตึกถล่มลงมาได้ค่ะ ก็เลยไม่ได้เป็นทางออกที่ดี ยิงเก็บให้ห่างจากกองไฟ คืออะไรอ่ะ ยิงเก็บให้ห่างจากกองไฟ กองไฟอะไรอ่ะ อู้ กองไฟอะไรเอ่ย เพื่อนๆเห็นกองไฟกันไหม เราไม่เห็นเลยอ่ะ นั่นไหม อุ้ย นั่นเป็นลาวา ใช่ไหมคะ โอเค เหมือนเราต้องหลบให้ห่างจากกองไฟนะคะ ประมาณนั้นค่ะ ถ้าเราตายนี่เราจะแย่มากเลย ตรงนี้ห้ามลงไปนะคะ พี่เคยลงไปแล้วค่ะ หลุดแมปไปเลยค่ะ แล้วก็ตายในที่สุดค่ะ นี่เหมือนออกแนวเป็นลาวาไหมคะ อุ้ย อุ้ย เพื่อนกระโดด เมื่อกี้นั้นเห็นไหมคะ เพื่อนแบบกระเด้งออกไปเลยค่ะ ประมาณนี้เลย เราต้องหลบออกมานะ อย่าไปอยู่ใกล้ๆนะ เฮ้ย ไม่ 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 มันกำลังลามมาฝั่งนี้ เอาไงดีล่ะ เอาไงดีเราอ่ะ เฮ้ย เอาไงดีล่ะเราอ่ะ มันไหลมาไม่หยุดเลย เพื่อน โอ้ เพื่อนต่อตัวกันทำไร เพื่อนต่อตัวกันทำไม ก็น่าจะจบไปแล้วนะคะ เหมือนแบบว่ารอแบบว่าไหลให้หมด อุ้ย เริ่มหายไปแล้วอะ ลาวาเริ่มหายไปแล้ว เท่านี้เราก็รอดแล้วนะคะ ก็จบไปอีกแล้วค่ะ ผู้รอดชีวิตก็ยังเหลือเยอะอยู่นะคะ คือว่าไม่ได้น้อยเลยค่ะ ประมาณนี้เราไปดูเศษซากจากด่านเมื่อกี้กันดีกว่าค่ะ ว่าเป็นเช่นไร ว้าว ดีนะ เราตัดสินใจกระโดดลงมา เมื่อนั้นเราได้ตายแน่ แล้วค่ะ รีโหลดแมปใหม่แล้วค่ะ สำนักงานใหญ่ที่ทันสมัยที่สุด โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึง อ้าว เพื่อนมาถึงทำไมเลือดเหลือแค่นั้นนะเพื่อน <laughs> เพื่อน เพื่อนพร้อมตายได้เสมอเลยนะ แค่เพื่อนสะดุดล้มมาเพื่อนก็ตายได้เลยนะ เราบอกเลย โอ้โห เป็นตึกอีกแล้ว พี่ไม่แนะนำนะคะ ถ้าอยู่ตึกอะ ตึกชอบถล่มมากเลยค่ะ พยายามอยู่ด้านนอกนะคะ ทุกคนก็จะดูก่อนนะคะว่าจะเป็นแนวไหน เชิงจะเป็นอย่างไรนะคะ ประมาณนั้นเลยค่ะ อุ๊ย เพื่อนตายขึ้นไปสูงตรงนั้นแล้ว เราก็ดูเพื่อนให้ดีนะคะ เผื่อบางที่เราต้องหนีสูง เราก็ดูทางให้ดีนะคะ เราจะได้หนีทันๆค่ะ เฮ้ย มีตัวเพิ่มเลือดด้วยเหรอ ดูท้องฟ้าหาที่หลบภัย ฝนดาวตกอีกแล้ว อะไรอ่ะ จะอยู่ที่ไหนอ่ะ อยู่ใต้ต้นไม้ได้ไหม ใต้ต้นไม้ ใต้ต้นไม้ <laughs> เพราะตึกอ่ะ มันชอบถล่มอ่ะ เราไม่สมควรไปอยู่ที่ตึกนะคะ พี่จะอยู่ใต้ต้นไม้นะ นี่แต่เท่าที่พี่สังเกตนะคะ ใครที่อยู่ข้างนอกอะเปอร์เซ็นต์จะรอดมากกว่านะคะ แบบวิ่งเล่นอย่างเงี้ยทำไมรอดเฉย <laughs> ประมาณนี้ค่ะ แต่ใครที่อยู่ในตึกก็เสียหายได้นะคะ ก็คือตายนั่นแหละค่ะ อะไรอะเรายังไม่เจอแบบภูเขาไฟระเบิดหรือน้ำท่วมเลย เราเจอแบบเดิมๆทุกอย่างเลยค่ะ แผ่นดินไหวเราก็ยังไม่เจอนะ มันมีเยอะมากเลย เอ้ยอย่านะ อย่านะ ฉันมีต้นไม้ไว้หลบนะ นี่ ก็จะหล่นมาเรื่อยๆนะ ดูดิ ตึกค่อยๆพังไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ลองซูมไกลๆให้ดู ฟุบ อ๋อ ตอนนี้นะคะ เพื่อนก็ออกมาอยู่ข้างนอกแล้วนะ โอ้ย ต้นไม้เราเหลือแต่ตออ่ะ แล้วใบไม้เราหายไปไหน แล้วเราจะหลบได้ไงเนี่ย โอเคค่ะ ก็รอดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็จบไปแล้วกับตานี้ ขึ้นไปดูหน่อย แต่เมื่อกี้นั้นเราก็เห็นความเสียหายแล้วนะคะ ว่าเสียหายเยอะขนาดไหนประมาณนั้นเลยค่ะ นี่ เป็นไงคะ โอ้โห ตึกแบบ ร่อยหล่อไปเลยค่ะ โอ้ย เพื่อน ชุดเพื่อนอลังการงานสร้างอ่ะ เราชอบ ตื่นตระหนักในคุก คืออะไรเอ่ย เราอยู่เรือนจำนะคะ เราก็ดูก่อน ว่า คืออะไร ภารกิจคืออะไร คนเล่นเยอะมากเลยนะ คือแบบว่าเราเข้ามาเราก็มีเพื่อนเล่นตลอดนะคะ ช้ามากเลยภารกิจเราเนี่ย ไปพื้นที่สูง สึนามิ โอเคนะคะ สึนามิ โอเค เราเมื่อกี้นะเราเห็นเพื่อนแล้วว่าขึ้นตรงนี้ เราก็จะตามไปเลยค่ะ ฟึบ ฟึบ โอ้ สึนามิมาแล้ว สึนามิมาแล้วนะคะ สึนามิ อุ๊ย พี่ขอซูมเข้าไปใกล้ๆหน่อย เพราะเราเดินลำบากมากเลย ฟึบ ฟึบ โอเค โอเค ไหนขอออกมาหน่อย โอ้ย อย่ากระโดดลงไปนะ ตัวเองใจเย็นนะ โอเค ตอนนี้สึนามิก็กำลังมานะคะ เราจะรอดไหม เราจะรอดไหม เรายังอยู่สูงไม่พอนะ ความเป็นจริงอะ ตึกมันจะถล่มไหม โอ้ย ตึกไม่ถล่มนะคะ แต่ใครที่อยู่ด้านล่างก็ตายลงไปเลยนะคะ ประมาณ เออ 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 ตึกถล่ม ตึกเราถล่ม ตึกเราถล่ม โอ๊ย โอ๊ย เราโดนไฟช็อต เราโดนไฟช็อต โอ๊ย ขอซูมใกล้ๆหน่อยนะคะ โอ๊ย อ้าว เพื่อน เพื่อนอยู่ได้ไงเนี่ย เพื่อนรอดได้ไงเพื่อน สึนามิครั้งเดียวไหม ทำไมอีกครั้งเปอร์เซ็นต์เราตายมากเลยนะ เมื่อกี้นั้นโครงสร้างด้านล่างเราพังนะคะ เราก็เลยหล่นค่ะ ประมาณนี้เลย แปลว่าเรายังหาโครงสร้างที่ไม่ได้ ยึดฐานมากดีนะคะ น่าจะครั้งเดียวนะคะสึนามิครั้งนี้ ถ้าหลายครั้งเนี่ยคนที่อยู่ตรงเนี้ยบอกเลยตายหมดค่ะ ได้หมดเราจะไม่รอดกันนะคะ นี่ก็คือมุมมองภายนอกนะคะ ก็ผู้เหลือรอดเยอะมากไม่ใช่น้อยๆนะ คืออะไรไป ปั๊มน้ำมันอีกแล้ว อยากได้ภูเขาไฟจังถ้างานเนี้ยไม่ภูเขาไฟอะเราคงต้องไปจริงๆแล้วค่ะ ตรงนี้ปีนได้ไหมปีนได้ปีนได้นะคะ ชึบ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  ปีนขึ้นมาเลย แต่ถ้าเราอยู่ที่สูงแบบนี้ล่ะ อุ๊ยตรงนี้มีที่แอบด้วย อุ้ยได้อยู่นะได้อยู่ โอ้ยเพื่อน เราตกตายอ่ะเพื่อน เพื่อนใจร้ายเกินไปแล้วเรามาดูดีกว่าว่าเป็นอะไรนะคะดูท้องฟ้าฝนดาวตกโอ้ยเหมือนเดิมอีกแล้วค่ะ โอเคค่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็ คือไม่ได้สอนอะไรมากมายค่ะแค่แบบเป็นการแนะนำนะคะว่า ควรหลบยังไงควรเล่นยังไงประมาณนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่ไปแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะ